สนธินัดวันแล้วเพื่อเปิดความจริง3เวทีไหลรวมม็อบใหญ่ประชาชนลงถนนเช็คบินรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่รัฐสมคบนักโทษนายกจงใจปล่อยผิดจากที่นายจตุพรค่ะมีการนัดมวลชนวันที่ 5 ตุลาคมนี้พร้อมกับมีการรับฟังข่าวดีส่วนรัฐบาลก็มีแต่เรื่องร้ายพร้อมกับผลสอบแพทยสภาที่จะมีการส่งถึงกสม.และปปช.ขณะที่สนธิค่ะก็มีการออกมาประกาศเดิมพันไล่รัฐบาลท่ามกลางสารพัดปัญหาและคดีเกี่ยวกับตัวนายกและอดีตนายกรัฐมนตรีล่าสุดค่ะวันนี้ 4 ตุลาคม 2567 นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ว่ากฐินวัดจันทร์ส่องหล้ากฐินใหญ่ที่สุดที่คุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศจองทอดเพื่อบ้านเพื่อเมืองอีกครั้งเป็นกฐินกองใหญ่ในหลายกองที่จะเพิ่มกองกฐินขึ้นมาเรื่อยๆกองกฐินเล็กๆจะเริ่มแข็งแรงอย่างคปท.สปปส.กองทัพธรรมที่ประกาศสู้เพื่อความยุติธรรมเริ่มตั้งแต่ 22 สิงหาคม 2566 ไม่ได้เกี่ยวกับอายุรัฐบาลแต่เกี่ยวพันกับความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียมในการบังคับโทษทักษิณชินวัตรใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ต้องเจอจองกฐินกองนี้เผอิญรัฐบาลมาจากเพื่อไทยและทักษิณเป็นคนตั้งกฐินจึงทอดไม่ผิดวัดมันมุ่งตรงไปวัดจันทร์สองล่าทันทีและเตรียมที่จะเปิดเวทีเปิดโปงระบอบชินวัตร 2 ตรวจการบ้านรัฐบาลฝึกหัดทวงคืนความยุติธรรมและก็นัดกันอีกหนวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเช่นเดิมยังมีกองกฐินคณะหลอมรวมประชาชนพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์พี่นกเขานิติธรล้ำเหลือที่จะมีการเปิดเวทีชิมลาง 5 ตุลานี้พีชทีวีรามอินทรา 40 งานนี้กฐินหลายกองจองทอดวัดจันทร์สองล่า 5 ตุลาคณะหลอมรวม 19 ตุลาคปท.สปปส.กองทัพธรรม 24 พฤศจิกายนความจริงมีหนึ่งเดียวเชิญประชาชนเที่ยวงานกฐินให้สมใจอยากครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 มีการรายงานเมื่อวันที่ 30 กันยายนช่อง YouTube ที่ใช้ชื่อว่าสนธิทอล์กของนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือว่าพทม.ได้มีการโพสต์วิดีโอค่ะความยาว 4 นาที 53 วินาทีชื่อ 3 เงื่อนไขของสนธิความจริงมีหนึ่งเดียวครั้งที่ 3 เป็นส่วนหนึ่งของเวทีงานความจริงมีหนึ่งเดียวครั้งที่ 3 ซึ่งนายสนธิประกาศว่าในต้นปีหน้าจะทำกิจกรรม 3 เรื่องโดยภายในไตรมาสแรกของปีหน้าจะปล่อยให้รัฐบาลทำงานสักพักหากรัฐบาลทำอะไรไม่เข้าที่เข้าทางหรือผิดจริยธรรมจะรวบรวมทั้งหมดเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ควรจะอยู่ต่อไป เรื่องที่1ถึงเรื่องที่2คือการซ้อมเดินเรื่องที่3คือการเดินจริงผมบอกแล้วว่าปลายทางเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้กับสังคมไทยแต่การจัดการเดินนั้นจะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมต่อมาวันที่2ตุลาคม 2567 ดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมอดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสวได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าประชาชนชวนกันลงถนนแล้วนะครับถ้ามีรัฐบาลโกหกและขี้โกงแต่สภาไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบกันเลยตัวอย่างชัดเจนที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจหากมีรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ของรัฐสมคบกับนักโทษพิเศษให้ไม่ต้องรับโทษจริงโดยนายกรัฐมนตรีจงใจละเลยไม่เอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องก็พิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลและรัฐสภาร่วมกันโกหกและขี้โกงประชาชนเมื่อตัวแทนไม่ทำหน้าที่เชื่อถือไว้ใจไม่ได้ประชาชนเจ้าของประเทศก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่เองครับ จะโป๊ะใบรับรองแพทย์พิสารเพื่อไทยลิ้นพันวิสุทธิ์โยนชูศักดิ์เป็นคนตรวจผู้สมัครสสขณะที่สรยุทธ์ขยี้ซ้ำไม่กลับและขับพ้นพรรคจากเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ค่ะศาลจังหวัดนราธิวาสได้มีการออกหมายจับพลตำรวจเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสพรรคเพื่อไทยในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 คดีสลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบและก่อเหตุหลบหนีค่ะไม่มาศาลตามกำหนดทั้งนี้มูลนิธิผสานวัฒนธรรมซึ่งเป็นทีมทนายความของญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บมีการระบุเป็นไปตามคำร้องของทนายโจทก์ขอให้ศาลมีการออกหมายจับด้วยเนื่องจากก่อนหน้านี้ศาลได้มีการออกหมายเรียกเพราะพลเอกพิสารเป็นสสมีสิทธิ์คุ้มกันตามรัฐธรรมนูญล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2567 ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอช่วงหนึ่งค่ะที่นายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการได้มีการพูดถึงกรณีพรรคเพื่อไทยกับคดีตากใบว่า คดีตากใบในความเป็นพรรคการเมืองจะบอกว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลในการเข้าไปสู้คดีเห็นท่าจะตอบยากมุมหนึ่งอย่างน้อยพรรคเพื่อไทยต้องเคารพกระบวนการเมื่อศาลรับฟ้องก็ต้องมีการประกาศออกไปให้สสของพรรคเข้ามาสู้คดีตามกฎหมายอาจจะประกาศไปเลยถ้าไม่กลับมาสู้คดีและขาดอายุความประกาศไปเลยมีมติขับออกจากพรรคเลยต้องตามไปดูต่อเรื่องนี้อย่าปล่อยไปอันตรายจริงๆโดยพบว่าก่อนหน้านี้ค่ะศาลจังหวัดนราธิวาสได้มีคำสั่งให้ทำการออกหมายจับจำเลยที่ 3-6 และจำเลยที่ 8-9 ประกอบด้วยจำเลยที่ 3 พลตำรวจตรีเฉลิมชัยวิรุธเพชรอดีตผู้บัญชาการพลราบที่ 5 จำเลยที่ 4 พลตำรวจเอกวงกฤษมณีรินทร์อดีตผู้อำนวยการสปก.สน.ตร.
จำเลยที่ 5 ค่ะพลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการภาค 9 จำเลยที่ 6 พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกุลอดีตผู้กำกับสภ.อำเภอตากใบจำเลยที่ 8 นายศิวะแสงมณีอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและจำเลยที่ 9 นายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสสำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดนราธิวาสได้มีการนัดสอบคำให้การจำเลยนำโดยพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีจำเลยที่ 1 กับพวกรวม 7 คนในข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมการกักขังหน่วงเหนี่ยวซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บ 48 คนเป็นโจทยื่นฟ้องปรากฏว่าวันดังกล่าวค่ะไม่มีจำเลยคนใดเดินทางมาศาลตามนัดศาลเห็นว่าจำเลย 6 คนมีพฤติการหลบหนีจึงมีการออกคำสั่งให้ออกหมายจับยกเว้นพลเอกพิศาลจำเลยที่ 1 ที่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งก็อยู่ระหว่างสมัยประชุมสภาจึงมีเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองศาลให้มีการออกหมายเรียกแทนและศาลได้มีการนัดสอบคำให้การจำเลยทั้งหมดอีกครั้งในวันที่ 15 ตุลาคมนี้เวลา 9 นาฬิกาโดยคดีนี้ค่ะจะหมดอายุความ 20 ปีในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ต่อมาวันที่ 19 กันยายน 2567 นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีของพลเอกพิศาลว่าตนได้มีการสอบถามจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้วและได้รับรายงานว่าพลเอกพิศาลมีใบลาการประชุมโดยให้เหตุผลว่าป่วยซึ่งคงจะมีใบรับรองแพทย์มาด้วยแต่ขณะนี้สำนักงานศาลยุติธรรมส่งหนังสือขออนุญาตจับกุมพลเอกพิศาลในระหว่างสมัยประชุมเพื่อขอตัวไปดำเนินคดีได้แต่เรากำลังพิจารณาว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 ที่มี 4 วรรคซึ่งเพิ่มเติมวรรคที่ 4 ว่าในสมัยประชุมหรือนอกสมัยประชุมถ้าศาลจะดำเนินคดีต่อสมาชิกรัฐสภาสามารถจะดำเนินคดีได้ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องขออนุญาตก็สามารถดำเนินคดีได้ 3 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีการตอบกระทู้สดในสภาว่าเรื่องตากใบเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2547 รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเยียวยาแล้วถึงรายละ 7 ล้านบาททั้งหมดพยายามให้ความเห็นว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้น 3 ตุลาคมในวันเดียวกันนายวิสุทธิ์ชัยนรุณในฐานะประธานสสพรรคเพื่อไทยก็มีการให้สัมภาษณ์กรณีศาลนราธิวาสมีการออกหมายจับพลเอกพิศาลว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรมตามแนวทางของรัฐธรรมนูญมาตรา 125 อยู่แล้วส่วนกรณีที่พลเอกพิศาลขาดประชุมสภาในช่วงแรกตนก็ได้ให้คนตามมาร่วมพิจารณากฎหมายในสภา แต่คนของท่านบอกว่าท่านป่วยไปรักษาตัวอยู่ที่ต่างประเทศและตอนนี้ตนไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ใดเมื่อถามว่าต่อไปจะเข้มงวดเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครสสหรือไม่นายวิสุทธ์กล่าวว่าตอนรับสมัครสสนายชูศักดิ์สิรินินในฐานะฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยได้ตรวจสอบผู้สมัครสสของพรรคทุกคนตอนนั้นศาลยังไม่ได้มีการประทับรับฟ้องพลเอกพิศาลเราก็ไม่รู้ว่าเขามีคดีอะไรหรือไม่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมากแล้ว